โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
เจริญสุขท่านพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน สำหรับในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักบทสวดที่ถือว่า เป็นบทสวดที่เมื่อผู้ป่วยได้ฟังแล้ว ก็จะหายป่วย นั่นก็คือบทสวด โพชฌังคะปริตรหรือโพชฌงค์เจ็ดนั่นเอง ถามว่า โพชฌังคะปริตร คืออะไร โพชฌังคะปริตรก็คือ พระปริตรที่กล่าวถึงโพชฌงค์ที่มีองค์ ทั้งเจ็ด เราเรียกว่าองค์แห่งการรู้แจ้ง จะเรียกว่าเป็นสัจจวาจา เพื่อมาพิทักษ์ความ สุขสวัสดี ก็สามารถที่จะกล่าวได้ หากพวกท่านได้ยินเสียง แทรกอยู่ก็ถือว่านั่นเป็นปกติก็ขอให้พวกท่านตั้งใจฟังแล้วกันเนาะเพราะว่าการบันทึกเสียงของแกะดำนั้นไม่สามารถจะ ควบคุมบรรยากาศอื่นๆได้ ก็ขอให้พวกท่าน ตั้งจิตตั้งใจฟังดูว่าบทสวด โพชฌังคปริตรนั้นมีความสำคัญ อย่างไรและก็มีประวัติที่มาอย่างไร ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวรุวัน กรุงราชคฤห์ พระมหากัสสปะเถระ ได้อาพาธหนัก ที่ถ้ำปิปผลิ คูหา พระพุทธเจ้าได้เสด็จเยี่ยม และแสดงโพชฌงค์เจ็ด เมื่อพระเถระมหากัสสปะ ได้สดับรับฟัง โพชฌงค์เหล่านี้แล้ว ก็ได้เกิดความปีติว่า โพชฌงค์เจ็ดเคยปรากฏแก่เราในขณะรู้แจ้งสัจธรรม หลังจากออกบวชแล้วเจ็ดวัน คำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทางพ้นทุกข์โดยแท้ ครั้นดำริเช่นนี้ พระเถระมหากัสสปะก็เกิดปีติ อิ่มเอิบใจ ทำให้เลือดในกายและรูปธรรมอื่นๆผ่องใส โลกของพระมหากัสสปะเถระ จึงได้อันตรธานหายไปจนหมดสิ้น นอกจากนั้น พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสโพชฌงค์เจ็ด แก่พระมหาโมคคัลลานะผู้อาพาธที่ภูเขาคิชกูฏอีกด้วย ครั้นครานั้นก็เช่นเดียวกัน ก็คือ พระมหาเถระโมคคัลลานะเมื่อได้สดับ รับฟัง โพชฌงค์ทั้งเจ็ดแล้วหายอาพาธ หรือแม้แต่กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ประชวร อย่างหนัก ก็ยังทรงรับสั่งให้ พระจุนทะ เถระ ได้แสดงโพชฌงค์ทั้งเจ็ด เมื่อพระองค์ได้สดับรับฟังแล้ว ก็ทรงหายจากอาการประชวร จึงอยากจะขอเชิญท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ให้พึงหมั่นฟังหรือสวด โพชฌังคปริต ให้ได้ สำหรับการสวดโพชฌังคปริตเพื่อที่จะ เป็นน้ำพระพุทธมนต์ด้วยหรือรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งภายนอกและภายในได้นั้น แนะนำให้สวดอย่างน้อยเจ็ดจบ จากนี้อยากให้พวกท่าน ฟังเสียงสวด
สะ
ว่าเป็นอย่างไร
โพชฌังโคนสติสังขาโตธัมมานังวิจโยนตถาวิริยัมปีติปัน สันติโพชฌังคาจตถาปะเรสมาทุเปงขโพชฌังคาม สัตเตเตสัมปทันสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาม สังวันตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาม เอเตนะสัญจวันเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกันสมิงสมาเยม นาโถโมคคัลลานันจะกัสสะปังคิลาเนทุงขิเตน ทินสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุนจิงสุตังคะเนม เอเตนะสัญจวันเชนะโสทิเตโหตุสัมปทาเอกธรรม ธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเลนะตันเยวพนาเป็นตวานะสาทรัง สัมโมนทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะสัญจวัน เชนะโสนทิเตโหตุสัมพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปันตาม นุปันติธรรมตังเอเตนะสัญจวัชเชนะโสนทิเตหุติสังขาโตธัมมานังวิจโยนตถาวิริยัมปีติปัน สันติโพชังคาจตถาปะเรสมาทุเปงขโพชังคาม สัตเตเตสัมพทันสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาม สังวันตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาม เอเตนะสัญจวันเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกันสมิงสมาเยม นาโถมุขลานันจะกันสปังคิลาเนทุงขิเตน ทินสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุนจิงสุตังคะเนม เอเตนะสัญจวันเชนะโสทิเตโหตุสัมพทาเอกธรรม ธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปิริโตจุนทัตเฮเลนะตันเยวพนาเป็นตวานะสาทรัง สัมโมนทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะสัญจวัน เชนะโสนทิเตโหตุสัมพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปันตาม นุปันติธรรมตังเอเตนะสัญจวัชเชนะโสนทิเตโหตุสัมภทนสติสังขาโตธัมมานังวิจโยนตถาวิริยัมปีติปัน สันติโพชังคาจตถาปะเรสมาทุเปงขโพชังคาม สัตเตเตสัมพทันสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาม สังวันตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาม เอเตนะสัจวันเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกันสมิงสมาเยม นาโถมุขลานันจะกัสสะปังคิลาเนทุงขิเตน ทินสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุนจิงสุตังคะเนม เอเตนะสัญจวันเชนะโสทิเตโหตุสัมปทาเอกธรรม ธรรมราชาปิเคลัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเลนะตันเยวพนาเป็นตวานะสาทรัง สัมโมนทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะสัญจวัน เชนะโสนทิเตโหตุสัมปทาปะหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปันตาม นุปันติธรรมตังเอเตนะสัญจวัชเชนะโสนทิเตโหตุสัมปทา